สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเก็บนะคะกุหลาบไปประดับกระทงของเรานะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ เด็ดไปประดับกระทง นี่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ดอกใหญ่ กลีบหนาแล้วก็ สีสวยนะคะ นี่ มาเก็บกันเลยค่ะ ไป นี่นะคะ เราจะเด็ดไปใส่กระทงเรานะคะ ตรงก้านเลยนะคะนี่ ชึบ นี่เลยนะคะ มาดอกต่อไป นี่ นี่นะคะ ดอกนี้ นี่ ก็ดอกนี้ นี่คือเด็ดไปเกือบหมดแล้วนะคะ เพราะว่าดอกเขาดกมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ปิดก่อน แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะดอกเล็กหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราเลือกเอาที่แบบนี่นะคะ เขาแก่แล้วนะคะ เกสรดำแล้ว เด็ดได้ เดี๋ยวเขาก็บานขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ปึ๊บ นี่ อุ้ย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 อ่ะ อันนี้ร่วงแล้วไม่เอา อ่ะ แล้วก็ นี้ ซูมเข้ามาใกล้ๆ นี่ โอเค เอาแค่ไปตกแต่งเฉยๆนะคะ ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดอกนะคะ นี่ แค่นี้พอ โอเค บายค่ะ